กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์ม พามาเบิ่งลูก sk520 นะครับ ที่เม็ดสีแดงเข้มมากๆ ครับ โอ้โห เม็ดสีแดงเข้มมากครับ โอ้ เนื้อหนังหนานะครับ หนังหนากระดูกใหญ่ครับผม โอ้ กระดูกมาละ เม็ดสีนี่แดงเข้มมากๆ นะครับ ได้ 5 เดือนยังวะนี่ พ่อต่อย พอ 5 เดือนยังอีแดงน้อยนี่ 5 เดือนละ อ๋อ จะหย่านมได้แล้วตัวนี้นะครับ อันนี้ไอ้สีนวลๆ นี่ลูก kf31 นะครับ ลูก kf31 โอ้ kf31 ใหญ่จะเท่ากันแล้วเว้ยครับ ครับ เม็ดสีแดงเข้มอย่างคักเลยพี่น้อง ลูก sk520 นะครับ อันนี้ลูก kf31 นะครับ สีบ่มาแต่เนื้อโต กระดูกอย่างใหญ่ครับ เบิ่งหน้านะครับ หน้ามากใหญ่ได้หมูทูเลยครับ ผู้ใดมักก็จั่งมาเบิ่งเอาเด้อครับ อยู่บ้านนาฝาย ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งนะครับ แต่ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นะครับ นะครับ อันท้ายใหญ่ดีครับ หนังหนา ทางนี้ครับ ไปลูกไป ไป ไป นี่ครับ แดงดีครับ แดงดี อันนี้คลิปนี้ก็ให้เบิ่งว่าผลงานของ sk520 เป็นจั่งใดนะครับ เทียบกับผลงาน kf31 เป็นจั่งใดนะครับ ไป นี่ อันนี้ kf31 ครับ อายุประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่มั้งครับ ใหญ่ทอจะโตทอ 5 เดือน 6 เดือนแล้วครับ นะครับ น้องไม่ต้องมาลูก ไม่ต้องมา ถ้าผู้ใดสนใจงัวตัวน้อยนี่ก็โทรหาเจ้าของนะครับ 0810686837 นะครับ ก็สอบถามราคาเอาเลยนะครับ นี่ อันนี้ อีนี่ก็งามครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีนี่นะครับ อีนี่ก็งามนะครับนี่ อีนี่เม็ดสีแดงดีครับ เม็ดสีแดงดี ใหญ่ดีนะครับ ท้ายโอเค ใช้ได้นะครับผม อันนี้แม่ของ kf31 นะครับ อันนี้แม่ของ kf31 แม่ของ kf31 นะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้แม่ของ sk520 นะครับเนี่ย อันนี้แม่ของ sk520 นะครับ นะครับ อันตอนนี้พาท้องหยังวะ ท้อง CY096 อยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ท้อง CY096 อยู่ อีตัวนี้ท้องหยังวะ น่าจะยัง เฮ้ย อีเฒ่านี่ อีตัวนี้ก็ท้องคือกันครับ น่าจะท้อง CY096 คือกันนะครับ ตัวนี้ครับ มีเปิดราคาอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวแทนนะครับ มื้อนี้ผมก็มาฟ้าวๆ มาค่ำนะครับ แต่ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอานะครับ อยู่ ไม่ต้องเดินมา อีนี่งามนะครับ อีนี่เพิ่นซื้อมาราคาสูงนะครับ งัวเลือดสูงเพิ่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อออกมา ออกจากฟาร์ม อิหยังวะ โชคนฤมิตฟาร์มบ่ครับ เออ แม่นครับ เพิ่นซื้อออกมาจากฟาร์มนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ลูกรีดนมเลยผอมนะครับ ลูกรีดนมเลยผอม อันนี้ลูกเขาครับผม ลูก sk520 นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรหาเจ้าของนะครับ 0810686837 นะครับ พ่อตาย ได้จักเดือนแล้ววะ ลูก kf31 อ่ะ นะครับ เม็ดสีแดงเข้มดีครับผม เนี่ย ผู้ใดสนใจตัวนี้มาจัดไปเลยครับ ราคาก็สูงแน่อยู่นะครับผม ราคาก็สูงแน่อยู่ครับ เม็ดสีมันแดงเข้มนะครับ อีแดงน้อยนะครับ ลูก sk520 นะครับ นะครับ อันนั้นแม่เขา ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เผื่อมีผู้ใดมักที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ ราคาสูงอยู่นะครับ ตัวแดงน้อยนี่แสนขึ้นนะครับ บ่ต่ำกว่าแสนนะครับ ถามเจ้าของเอานะครับว่าแสนเท่าใด <laughs> โทรถามมานะครับ อันนี้ลูก kf31 ครับ ยังบ่ทันหย่านมนะครับ มีตัวแดงนี่อีกตัวหนึ่ง แดงหัวโล้นนะครับ เป็นลูกตัวใดบ่รู้กันนะครับ ตัวนี้ใกล้จะได้ผสมแล้วครับ ราคาตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 90,000 มั้งครับ ตัวแดงเนี่ยครับ โทรสอบถามเจ้าของเอานะครับ อีตัวนี้ก็น่าจะ 55,000 นะพี่น้อง อีตัวน้อยนะครับ อีตัวสาวนี่ 55,000 นะครับ 55,000 ตัวอื่นๆ เนี่ยยังมาถามเจ้าของก่อนนะครับ โทรถามเจ้าของนะครับ 081-068-6837 นะครับ โทรสอบถามเจ้าของเลยนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มาเบิ่งตัวแท้ครับ มาเบิ่งได้ครับ อยู่บ้านนาฝาย ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ มันแหนเป็นแล้ว มันกินดีคักกว่าหยังแล้วบัดเดี๋ยวนี้ สอนให้มันกินน่ะ <laughs> นี่ อันนี้ลูก KF31 ครับพี่น้อง สีประมาณแต่หางกระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่ นี่ล่ะ ถ้าผู้ใด แม่เขาตัวทางในพู้นครับ แม่เขาตัวทางในพู้น แม่เขาตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ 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 เห็นแต่หัวนะครับ แต่เนื้อดากเนื้อหยังมาดีครับ ลูก KF31 ถ้าผู้ใดจะผสมกะอิหยังกะ ให้เบิ่งลักษณะแม่เขาว่าถ้ามันเคยมีลูกมาแล้วเสียว่าสีมันจะออกบ่กะเบิ่งเอาเนาะครับพี่น้อง แต่ตามที่ผมเห็นมาลูก sk520 น่ะ เม็ดสีแดงเข้มทุกตัว แต่ส่วนมากอาจจะกระดูกน้อยนะครับ ก็เน้นใส่พ่อกระดูก แม่กระดูกใหญ่ๆ นะครับ ส่วน KF31 เนี่ย ให้ลูกกระดูกใหญ่ทุกตัวนะครับ ให้ลูกกระดูกใหญ่ทุกตัว แต่ลางตัวสีอาจจะไปแม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจงัวคอกนี้ก็โทรหาเจ้าของเลยครับ 081-068-6837 นะครับ มื้อนี้ช่อง JK จากั้วฟาร์มขอจบการนำเสนอไว้เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ